เดี๋ยวขอยางก่อน เธอให้ฉันเล่าก่อน ออกรถ
5 บาท
ขับฟรี
12 เดือน
พ่อบอ
พอปะ
พ่อบอ
ปะ
นะคะ มาพบกับเฮาสองคนอีกแล้วเนาะพี่แตนเนาะ
วันนี้จะเป็นน้องนางกลางจ้องนะคะ
อาฮะมื้อนี้เราสองคนกับประจำอยู่ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ
วันนี้อยากโชว์มากเลยรองเท้า
แมนสลับเกือบกันใส่
เอาละค่ะมา หาเบิงรถใส่งานบอกเลยว่าออกรถ5 บาท
แมนขับฟรีอีก 12 เดือนเต็มกันเลยจ้า
แม่ละจ้าออกรถ5 บาทครับฟรี12 เดือนสมชายคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้ว
จัดให้ไปเลยเนาะจัดหนักจัดเต็มอีหลีมื้อนี้เฮามาสองคนเฮามาพร้อมกับรถ
อันนี้รถอีหยังอะดาว
Isuzu DMAX 3.0 S ที่สำคัญนะพี่แตน
โอ้ 3.0 นี่บางคนอาจจะบ่ฮู้เครื่อง
เครื่อง 3,000
3,000 นะคะเครื่อง 3,000
ที่เขาว่ากันพ่อหนุ่ม 3,000 เนี่ยมันกับขั้นนี้ล่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคันนี้เป็นโฉมใหม่ปียังดาว
ปี 2020
โอ้โหปี 2020 เครื่อง 1,900 บอกเลยว่า
เครื่อง 3,000
งามแห้งโอ้ขอโทษเครื่อง 3,000 งามแห้งงามหลายงามกระดอกกระเดียมาคำมาเบิ่งไกลๆมา
ที่สำคัญนะพี่แต่นะบ่พอเครื่อง 3,000 ปี 20บ่พอเลขไม่ 20,000กอ
โอ้โหเลขไม่ 20,000 อีกต่างหากถ้าบ่เชื่อเดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปปะ
แม่นแล้ว ได้เลยจ้ะไปมาเบิ่งรถกันดีกว่าเฮา
ด้านหน้านี้มีหยังแน่นี่
สำหรับคันด้านหน้าคันนี้นะบอกเลยนะว่ากระจังหน้าเขาโฉมปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว
ชมปัจจุบันจ้ะ
มาพร้อมกับฟอนต์ isuzu สีโครเมียมแลมๆจังสี่เนาะ
จ้า ข้างล่างนี่ล่ะ
ไฟเลี้ยวจ้า
ไฟเลี้ยวเนาะถ้าอยากสิไปใส่ไฟตัดหมอกอะไปข้างนอกก็ได้เจาะเอาใส่แป๊บเดียวบ่โดน
ทั้งเทิง แม่แล้ว ให้ช่างเขาใส่ให้เนาะ
จ้ะ
นี่อันนี้กับมาพร้อมกับตาไฟ multi-reflector เนาะแต่ในมีหลอดฮาโลเจนพร้อมนะคะ
ไม่แห้งไม่แห้ง
โอ้ยงามคักเซลอันไหม
มายาง
ไปคันสำหรับคันนี้นะยางนะ
ยางขอบ15ดอกยางก็ใส่งานอีกโดน
ยางกูดเยียเนาะ
เนาะ จ้ะแม็กก็จะเป็นแม็ก isuzu ล้อ isuzu ล้อเดิมปะดาว
แม่แล้วค่ะเอ้ยผู้ใดอยากเอาไปแต่งเอาไปเอียงนี่
อันนี้อีหยังนี่คือหน่อยแท้อีหยังนี่
ไฟเลี้ยวหน่อยเขา
อู้ หน่อยปานตาเซลเนาะ
<laughs> ฮิมฮีฮิมฮีอยู่สันติ
มาเบิง
ไปเบิ้งข้างหลังกันต่อเฮา
อันนี้ก็จะเป็นคลองเนาะจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยผู้ใดที่หารถไปใส่งานเครื่อง 3,000 นี่ก็3 ตันได้อยู่เด้ไปค้นข้าวโพดเนาะไปค้นข้าวโพดค้นข้าวเปลือกค้นแกบผู้ใดเผาทานเผาหยังอยู่ตอนนี้กะ
แม่แล้ว เนาะ นะ
มาบอกเลยว่ารถปี 2020 เครื่อง 3,000 แนะนำอีกคันหนึ่งเนาะเป็นช้อยให้เลือกเอาไว้
แม่นจ้ะ แม่น
อยู่ในความคิดว่าโอ้อยากออกรถเครื่อง 3,000 ปี 2020 บอกว่าออกรถ5 บาทขับฟรีปีหนึ่งมีอยู่ไสสมชายจ้ะ
สมชายค่ะ เนาะพี่แต่เนาะอุ้ยคันนี้ลูกค้าเฮาเอาไปแลนอย่างก่อนแลนงัว
ไปแลนงัวบอกโอ้ยอย่าไปแลนงัวท้อไปแลนข้าวเปลือกก็พอแล้วมาไว้เผาแกบ
<laughs> นะคะอ้าวย้ำกันอีกที่หนึ่งเนาะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นออกรถ5 บาทผ่อนเอ้ยบอแมนตัว
ขับฟรี 12 เดือน
ขับฟรี 12 เดือนเต็ม
จ้าว่าสิขับฟรี12 ปีเลยก็ย่านโดนไล่ออกเอาขับฟรี12 เดือนก็พอแล้วล่ะเนาะไป
แมนจ้ะไป ไปเบิ่งกันต่อนะสำหรับคันนี้นะคะต่อฟอกต่อไฟใส่งานได้ปกตินอนที่สำคัญแม็กไลเนอร์
ไฟไฟไฟ
isuzu เลย บอกเลยว่าเจ้าของเก่าบ่เคยบรรทุกหนักมาเลย
แม็กไม่มาก คันเนี่ยนะ เป็นตอนเดียวบ่มีขอกบ่มีหยังอยู่ร้านเพิ่นเอามาใส่ให้ใหม่
แม่แล้วจากขอกกตีขึ้นมาใหม่นะ ไปเบิ่งฟังก์ชันภายในกันต่อเนาะเฮาเนาะมาฟังก์ชันภายในคันนี้นะคะ
มา
คอนโซลด้านใน คอนโซลคอนโซลว่าสั่นคอนโซลด้านในเป็นสีดำเนาะเป็นสีดำมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา6 สปีดพุนเด้อ
เบาะหนังเด้คันนี้ได้เบาะหนังได้ดาว
แม่แล้วเบาะหนังสีดำงามๆเลยเนาะพี่แตนเนาะ
แม่นแล้ว
นะคะโอ้ยยังเขานี่บูดยังเขานี่ งัดแล้วมันเป็นจังไดเกิดขึ้น ย้ำกันอีกทีนะคะคันนี้พร้อมใช้งานสวยๆหรูๆแบบนี้
อย่าลืมเด้อ ออกรถ5 บาทขับฟรี 12 เดือน ได้รถปีใหม่ๆไปขับเลย
แม่แล้ว
ปีนี้ก็ปี 2021 เพิ่งสิเข้าเดือนที่9
แมน
<laughs> สิเข้าปี 2022 แล้วตีดาว
แม่นแล้ว
มา
นะ ไปมาเบิ่งข้างในกันต่อสำหรับคันนี้นะ
เบิ่งเลขไมล์เลยบ่ เบิ่งเลขไมล์
เกียร์ธรรมดา6 สปีดเลขไมล์ 20,000 กว่ากิโลบอกแล้ว
โอ้ซูมเลยซูม
คันนี้ 25,709 กิโลเมตรรถปี 2020 ป๊าดเลขไมล์ 20,000
อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งไปเข้าศูนย์มาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้เข้าศูนย์มาแล้วเรียบร้อยโอเค
เอาคือบ่ให้สั่งกล่องเขาเบิ่งแหน่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็มาเบิ่งเองเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นแล้วจ้า
โอเคเนาะอันนี้ก็ แต่ใส่งานปกติ
นี่ ถุงอันนี้เขาก็ยังบ่ถอดออกเนาะละกะ ด้านในของรถเนาะมีมาฮอดพร้อมถุงลมนิรภัย2คู่หน้าเนาะพี่แต่เนาะเส้นทันลงเส้นทันล็อกมามีเหมือนสุยางพร้อมใช้งาน
แม่นแล้ว อันนี้ก็
แอร์ก็หยอกเย็นคือเก่า
มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งคอนโซลด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเนาะ
ไฟตัดหมอกเอ๊ะไฟพาหมาก
เฮ้ยไฟพาหมาก
ไฟเลี้ยวจังได
ไฟพาหมากแล้วมองนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นซีดีเนาะอุ้ยชมนี่ก็ชมไม่จะหน้าตาแบบนี้ถ้าชมเก่ามันจะเป็นแบบนี้ เนาะ
แม่นจ้ะ
ใครที่แนมหาผู้ใดที่แนมหารถปีใหม่ๆเลขไม่หน่อยๆก็แนะนำเป็นคันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นชอยเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
ออกรถ5 บาทจ้ะสำคัญออกรถ5 บาทขับฟรี 12 เดือน
12 เดือน
ถ้าบ่เชื่อก็โทรหาเฮาสองคน
แม่นแล้วค่ะเบอร์น้องดาวเนาะ 083-423-5649 จ้า
จ้ะเบอร์ตั๊กแตนกับ 0926515436 เนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
อยากเห็นโตเป็นๆกะมาหาอยู่ร้านร้านเปิดทุกมื้อว่าแต่เฮาสิอยู่บ่แค่นั้นล่ะ
แม่น เฮาก็งามคือจังในวิดีโอนี่แล้วเนาะ
แม่นติ
นะคะไปเบิ่งกันต่อค่ะสำหรับ ห้องเครื่องคันนี้เนาะพี่แต่เนาะ
มาห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากกิ๊กมากเนาะข้างบนนี่ก็สิเป็น DDI อันนี้เหมือนการ์ตูนอย่างนะดาวที่ดาวสอบเบาไหม เกาะของการ์ตูน
ยัง ไอรอนแมน
คือไอรอนแมนเนาะเปลี่ยนท้ายของเหลวให้เรียบร้อยเนาะบ่ว่าจะเป็นคันใดก็ตามขึ้นขายนะเปลี่ยนท้ายของเหลวบ่ว่าจะเป็น
นะคะ
toyota หรือว่า isuzu เข้าศูนย์เรียบร้อยเพราะว่าอยู่อรัญเขามีศูนย์เขาก็เข้าศูนย์เช็คระบบทุกสิ่งทุกอย่าง
แมน แมนจ้า อยู่สาแก้วเฮากะแลนออกไปเข้าศูนย์ให้อยู่สาแก้วพุ่นเด้อ่
ใช
นะคะโอ้คันนี้นะคะบอกแล้วว่าน้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์ DDI Blue Power ขนาด 3,000 ซีซีกันเลยนะคะโอ้
แม่นแล้ว
แรงมากกันหลายนะคะ ซีซีกันหลายบอกเลยว่าบึ้นบึ้นแท้ๆเนาะ
แม่นแล้วจ้า
นี่นะคะสภาพห้องเครื่องของเขา
หมอนงหมอน้ำเดี๋ยวแลให้เรียบร้อย
แม่นแล้วจ้าเอาย้ำกันอีกทีเนาะพี่แตนเนาะสำหรับคันนี้เนาะ Isuzu DMAX 3.0 Z ตอนเดียว
ใช่แล้ว
คอกพร้อมใช้งาน
ใช่รถปี 2020 เท่านั้นเครื่อง 3,000 ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยอยากจะการันตีเลยว่าคันนี้ออกรถเพียง5 บาทขับฟรีปีหนึ่งเนาะขับฟรีปีหนึ่งบอกเลยว่าอาชีพใดออกได้แน่คือว่าออกบ่ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเจ้าของติดแบล็คลิสต์ติดบูโรออกรถได้บ่อย่าฝ่าตัดสินใจว่าออกรถบ่ได้เพราะว่าเขาเคยจัดมาหลายเคสแล้วเสื้อมือเซลเสื้อมือเซลมั่นใจในตัวเซลเนาะเดี๋ยวเขาสิพาจัดให้ผ่านจังได้ล่ะ
แม่นจ้ะ แม่น สอบถามเฮาก่อน ดันจนหัวแตกเลือดไหลปานนั้นบ่ผ่านจังได
แม่นแล้วติดแบล็คลิสต์ติดบูโรออกรถได้บ่อย่าลืมเด้อติดต่อมากับน้องดาวแล้วก็น้องแตนได้อย่าลืมนะ
แม่นแล้วจ้า
Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 เอาไปเฮ็ดงานเอาไปทำทุนผู้ใดที่บ่อยากจ่ายค่างวดปีหนึ่งออกรถ5 บาทบอกเลยว่าเป็นช้อยที่ดีมากๆเลย
แม่นแล้วจ้ะ
รุ่นนี้สีนี่มีคันเดียว
แมน
เนาะ
ว่าปีใหม่ป่านนี้เนาะมันมีคันเดียวอยู่แล้วนะคะ
แม่นแล้วปี 2020 Isuzu เครื่อง 3,000 มีคันเดียวอย่าลืมนะฝากไว้เด้อฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามฝากเป็นอย่างนะ
กำลังใจกดหัวใจให้เฮาสองคน
ใส่แล้วออกกำลังใจยังสิบ่สลางเฮโย
สลายโยหกจังซี่
อ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยตากล้องบอกว่าโอ้ยโทรเครือเลยเถอะออกสัน
โอ้ย นะจ๊ะอ้าวย้ำกันอีกครั้งนะคะสนใจคันนี้ต้องรีบจองมากับน้องดาวหรือว่าพี่แตนเลยนะที่เบอร์ 0834235649 ค่ะ
มาเวอร์สันเล่าสนใจขั้นนี้ก็ติดต่อน้องดาวแล้วก็แตนเด้อ0926515436เซลก็เป็นเซลคนลาวนี่แหละเว้าภาษาลาวก็ได้มาหน้าร้านบ่ต้องอายเว้าลาวใส่โลดเว้าปอกๆเลยเนาะเอาละค่ะมาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
แม่แล้ว
Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะรถปี 2020 น้องดาวกับพี่แตนก็จะลาไปก่อน
แม่แล้วจ้า
คลิปต่อไปจะมีรถอะไรเข้าใหม่ของทางร้านบ้างเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
งามเนาะ